สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้มากับทีมงานพ่อน้องมินนี่ทีมงานตักน้ำ
วานไปตั้งน้ำมื้อนี้เข้าเมืองพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เขาเมืองเซาจ่อยก็มา
ชอบจอยก็มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตัวใดยังในเฮ้ยจ่อย ใส่หัวอีกได้
มันมีค่า
ไม่มีค่านางว่ะผู้ไอ้บอยกับไอ้มีกำลังออกมา
เปิดส่งฝา
มันเหรอทำมาแล้ว
มื้อนี้เฮาก็พากันเข้าในเมืองพี่น้อง
ก็ไปย่าง
บ้านโนนสูงสิมีงานก็เลยเข้าในเมือง
มันรู้มือไปยังหนึ่งอ่าเลือดออกเลย แม่ตัวเลือดเลือดมามา
หนูน้อยจะได้หยังแน่ลูก
น้อยจะได้ยังลูก
จะได้หยัง
มาขอถือให้มาคนนั้นไหม
อืม
จะ บ่ได้
อืม
ฮะ จะได้เค้กสีหยัง จะได้เค้กสีม่วง ไปบอกป้าลุงเมื่อเลยป้าลุงก็บอกตื่นเต้นเลย
พอแล้วว่าก่อน
ได้เค้กสีม่วง
พอแล้ว วะ แล้วว่าสิพูดนะ
ให้คอยเป่าน้ำในเด้อเค้กเจ้านะ
นี่นะ ไปปะ ครับครับ
ของพี่น้อง
อ่ะ เออ ครับนี้ผักบง
เอาลูกวะน้อยบ้างไปเอาพักเขาก่อนลูก
อ่ะ
ไปนั่งอยู่นอกไปแล้ว
นี่
เด้อ อ๋อนั่งง่ายแล้วยันเจ้าอย่างนอน
เอ้าแครอททิมน้ำเลย
ตัวดาว เอาไว้นอกก็ได้
ระบาสินางในบ่
นั่งง่ายแล้วยันหุ่น
พี่น้องค้ามาน่ะนั่งมาว่าแม่นดารานั่งอยู่ใน <laughs> บัดแดดแก่เพิ่นเอามานั่งอยู่นอก
อืม
<laughs> แม่น้องมินนี่นั่งไป
ข้าเมื่อเป็นตัวกงเลย
อย่า
ข้าเมื่อเป็นตัวโกงเป็นตัวเป็นโจรแม่น้องมินนี่นะ
ข้าเมื่อเป็นโจร
เมาโลดพี่น้องเอ้ย ข้ามาก็นั่งอยู่นอก
มาโลดพี่น้องนั่งในบ่ได้
นั่งในบ่ได้นั่งวะ อันนี้ลาวขวดใหญ่แล้วเนาะ
อืม
สิมาเฮ็ดเองเด้กำลังสิเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ อ้ายเพิ่นกำลังถอยรถ มาแวะเอาน้ำพี่น้อง
เอาไว้น้ำน้ำผักทุกเขา
เอาคือบอกเขาซอยนะเว้ย
นางผากระตุกน้ำเขานางวะ
นะเออ
เอากระตุกมาปาไว้แต่ต้นไป
ครับครับครับ
เอ้าอ้ายแล้วคือบ่เข้าทางนั้นเนาะ ถ้าเจ้าขวากอยู่กะ
อีกหลอกก็คือ
กำลังนอนแซบอยู่เลยจ้ะ
อืม
มาโซนข้าว
โอ้ระบ่าวดากับอันไอ้มีไปเอาน้ำล่ะ เพิ่นคือบ่มาขวักรถให้แน่เนาะระบ่าว
นั่งลงหน่อย นั่งลงลูก
เพิ่นบอกลูกเพิ่นอยู่ในผู้ได้นั่งลงนะพี่น้อง <laughs> อยู่ในโลดผู้
ยักษ์สิเด็กเขาสิได้ยินดูหรอ
ได้ยินอยู่ซุมเจ้าเว้ากันยังได้ยินเออ
อ๋อ พี่โก้หัน
อือซุมเจ้าเว้ากันสองคนน่ะได้ยินเสย
เฮ้ยพูดไปไหมเฮ้ยนี่
โรงงานน้ำอนามัยไปถามนะแม่กระตุกนะเขาเจ้าขายบ่
ขอพริกก่อน ขอพริกบ่
ฮะเออคืออยู่ได้อัดลง ก็แม่นเหรอ
ขอพริก พระเจ้าขายบ่กระทุกนะ พระเจ้าขายกระทุกนะบ่ กระทุกอันเป็นทองยางนั่นน่ะขายบ่วะ มันเต็มโหลดหัวหน้าเอาเนาะ
เฮา
บ่
สดจอย คือกันบ่
ชัดแต่ลื่นกันสองมันอีก
อยู่พูดอ่ะซะซอง
มันก็สองกับสามก็สามสี่ก็ลืม
เออ อืมขนาดเขาเจ้าใส่ถุงยางไว้เนาะ
เออ เนาะ
เออ เอาไว้ขาย
ถ้าใช้น้ำจะหกหัวก็จะเอาไฟค่าน้ำหมดแล้วเนาะ
เออ คันใส่น้ำไปเลยนะหน่วยสหกพัน
บ่ร้อยเนาะ แถวบ้านนั่นน่ะหน่วยละร้อยได้ประมาณ
อืมกำลังเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาหักบ่ขาย
ฮะ
พวกส่งน้ำมาเด้
เออเขาหักบ่ขาย
ถ้าเป็นขายนะตุกละร้อย
เออ
ตุกละร้อยมันก็สามสิบสามพันเนาะ
เออสามสิบสามสหก
เรา
นั่งอยู่นอกกับแม่มินนี่กับสดจอย สดจอยคนงาม อันไปถามในห้างนะเอ้ยว่าเค้กก่อนละร้อยมีบ่นะเขาเลยตอบนะได
เพิ่นอยากได้เค้กไปเซอร์ไพรส์พี่น้อง
เออเพิ่นอยากได้เค้กไปซื้อไฟหัวหน้า
อืม
บ่ได้ซ้ำ
บริษัทพี่น้อง
ห้องบอกว่าเนาะ
เออคันบอกก็ถามให้แล้วมีก้อนสามสิบก็มีสองก้อนบ่ในหันนะ
ก็ตามครับ
เดี๋ยวนะกู
นะพี่หนา
ไม่ได้นะ
พี่หนาคนแรกเอ้ยบัดนี้
ไม่ได้ไม่ได้
กองกับบักลายหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยู่ในก็มีอยู่ในโหลดก็เต็มอยู่ แม่มินนี่นะนั่งโต่งล่มได้นะพี่น้องเอ้ยขนาดนะ
ลงรถมันเมาพี่น้องเอ้ยจ้าตัวแล้ว
ขนาดนั่งอยู่กับบ้านนะ คันนั่งมานั่งอยู่ในจักสิสำใด
คันไปกรุงเทพนะพ่ออยากนั่งรถมีกระบะพี่น้องเอ้ยไปน่ะ คันนั่งอยู่ในโอ้ยจะอยากอยู่จะขาด
ที่แท้นะแอร์กับอัดไว้ได้อันป่องแอร์นะพี่น้องเอ้ยนั่งหักเมาคือเก่า
เออ
อันนี้หมวกพี่น้องหมวกกับเฮาเลือกก็มีแต่เอลซ่ากับแอนนา เฮาเลือกเอานะ รุ่นน้ำกันพี่น้องรุ่นไปพร้อมๆกัน เมื่อนี้บ้านโนนสูงมีงานมีงานเกิดขึ้น
บุกงานไปเนาะ
มีแต่งานเนาะเฮ้ยจอย
เอองานกับงาน
มีแต่งานกิน ตอนนี้กำลังเดินทางกลับพี่น้อง ไอ้บอยไอ้มีแล้วก็ระบาวดา น้องมินนี่นั่งอยู่ในรถพอบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย เฮาออกมานั่งนอกยานมินนี่อยากนอน เพราะว่าแต่กล่องเค้กน่ะก็เต็มโหลดแล้ว สี่กล่อง ห้ากล่องเค้กน่ะ ของแม่น้องมินนี่ใหญ่กว่าหมู่
ยิงไปเตะบ่า
อ่า
โอเค
รถแก่ยังนะแก่ถ่านบ่ โอ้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  ออกทางบ้านเฮาเลยเด้อพี่น้องบ้าน
ทำสิเกือบพุ่นเมื่อพี่น้องเอ้ย
เออขี้ฝุ่นไงเป็นกุ้มกุ้ม เส้นทาง
มาเนี่ย
กระตุกหน้า หมากอิหยังก็จะคือหมากน้ำเต้ามันหากบ่มีคอ
เนาะ
เออ อืมขี้ฝุ่นผู้พี่น้อง ไอ้กุ้มกุ้ม ตลอดตลาดนะเฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเสียงเพลงดังสนั่น เฮาก็บ่ได้หยังหลายดอกมันแต่ก้อนเดียว
น้องน้อยเข้าในบ่ได้เฮ้ย
ฮะ
เหม็นปลาแดก
เออ
ยังเหม็นยังเหม็นยาเลยในตลาดเนาะ
เออ เฮาน่ะได้ก้อนเดียวมามื้อนี้ อยากได้ก้อนสีชมพูไอ้มีก็ขี้ตัวว่ามันน้อย <laughs> หมวยเอา
เปิดเอาเอง
เพิ่นสิเอาเอง อือพี่น้องเบิ่งเอาเด้อขี้ฝุ่นได้อันนี้นะ คันหล่นมาทั้งอืมเต็มเฮือนเขาเจ้าเบิด มันตรงลมเนาะ ใหญ่กุ้มกุ้มพี่น้องเอ้ย เส้นทางบ้านนอกนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้ามันมีรถสวนกันนี่พอแห้ง
ขี่ได้แล้ว
เฮาอัน เฮาสิหาบขี้ฝุ่นเต็มเต็ม บางโมในนี่มันเป็นหมาหรือวะเนาะ
ข้างหน้าพอข้างหน้าคุณ
อืม ทางหน้าอักษรเราเฮ้ยเขาเมื่อบ้านเฮา เขาเมื่อส่งกันสักกะสี
ทางมัน
ไม่ค่อยเยอะนะครับปฐมไว้ซื้อ
มันผูก
อืม ข้าเจ้าอนามัยบ่จักเกณฑ์ใหม่บ่จัก
อ่าใครเอ่ยครับภาษา
เจ้าเขาสิไปไสแล้ว
โอเค
อืม
มาซื้อภาษา
ซุยไปไสซุ
ไปบักช่อง โอ้ กูเอาเบิดแล้ว
เอาไปแล้ว มา
เสาเอิญกับผัว ซ้ำสิกินมื้อนี้นะ ไผก็บ่ต้องย้านเสียใจว่าบ่ได้กินเค้ก
แม่
ได้ก่อนโพด
หลายก้อนโพดโพยันกินบ่เบิด
แน่ใจกินบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
อะ แห่งกาเป็นหวัดเป็นไออยู่
อ่า
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี เมื่อเตรียมของแล้วสิฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง